ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ แม่ครูเนาะค่ะแม่ครูจะมาขืนเลขลักให้เนาะค่ะเลขลักให้แล้วก็เอาเลขตัดให้เนาะค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่อยากเอาขืนเนาะค่ะเลขลักแต่ว่า ก็เรียกร้องมาหลายเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้จะมาคืน เลขของปู่ดำให้ทั้งเลขตัดเนาะค่ะแล้วก็จะไล่ เล่าให้นำเนาะค่ะสำหรับผู้ที่มักเล่ามือนี้เนาะค่ะ เลขของปู่ดำนะคะเลขของปู่ดำสิมี0มี7แล้วก็มี6มี2นะคะ ปู่บอกกับลูกศิษย์แม่ครูนะคะคือ0 7 6 2เนาะค่ะแล้วก็8 7 5 0อยู่ข้างบนเนาะค่ะ0อยู่ข้างบนเนาะค่ะ0จะอยู่ข้างหลังเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า0อยู่ข้างหลังเด้อเพิ่นว่าจังสี่เนาะค่ะ เลขของปู่ดำเนาะค่ะเฮาสามารถวิ่นกันได้เนาะค่ะวิ่นได้อีกตัวหนึ่งคือตัวเน้นๆเนาะค่ะ ตัวเน้นที่สุดนะคะ แต่ว่าแม่ครูขอขึ้นคันคู่อีกรอบก่อนเด้อค่ะขอขึ้นคันคู่อีกรอบก่อนว่า เลขที่ให้เด่นมา0กับ6นี่จะเป็น10ยูบอเนาะค่ะแต่ตัวที่อยู่แล้วก็คือ0เนาะค่ะ0เฮ็ดจังได้ก็อยู่แน่นอนเพิ่นบอกเนาะค่ะก็คือ0สวยที่สุดแล้ว0อยู่ข้างหลังเด้อค่ะสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะ เฮาสามารถวิ่นกอดข้อกันได้เนาะค่ะคือ05 07 08เนาะค่ะ แต่เอา0ไว้ข้างหลังนะคะเฮาก็สิซื้อ80 70 50จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะคือชุดนี้เนาะค่ะ แต่ตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะสำหรับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มหรือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของแม่ครูก็จะได้ไปหลายมือแล้วเนาะค่ะได้ไปหลายมือแล้วแล้วก็คำผ้าผ้าโชคเพิ่นก็ได้เว้า ลงไปในคลิปแล้วเป็นบางคลิปเนาะค่ะแต่อาจจะเว้าบ่เก่งจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะเลขของปู่ดำเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นเด่นให้ที่สุดคือ0แล้วก็6เนาะค่ะ เลขของงวดที่แล้วก็น่าเสียดายเนาะค่ะน่าเสียดายมากๆ คือตัวเดียวเนาะค่ะ ตัวเดียวแม่ครูก็ฝันค่อนข้างที่จะแม่นอยู่เด้ค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นว่า มาเล่าตอนที่ว่าเลขออกไปแล้วเนาะค่ะแต่ว่าทางในกลุ่มนี่แม่ครูจะบอกทุกกลุ่มเลยเนาะค่ะว่าวันสุดท้ายแม่ครูฝันว่าปู่ให้ขึ้นรถ139นะคะให้ขึ้นรถ139แม่ครูบัดขึ้นแต่โตนี่เป็น30เนาะค่ะเป็น30ซึ่งลูกศิษย์ ที่ไปนั่งฟังหรือว่าได้ฟังปู่เนาะค่ะเขาก็บอกว่า มี03แล้วก็02นี่ล่ะปู่บอกเนาะค่ะ คืออีกตัวหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าปู่มองเห็นนะคะคือ19แต่ปู่มองเห็นมันอยู่ข้างบน19เนาะค่ะก็บ่แปลกที่เพิ่นจะเห็น19เนาะค่ะเพราะว่า19มันเป็น2ชุดเด้ค่ะเลขรางวัลที่1มันจะเป็น2ชุดเนาะค่ะคือ319เนาะค่ะแล้วก็196เนาะค่ะก็บ่แปลกที่เพิ่นจะเห็น19เนาะค่ะและอีกชุดหนึ่งเพิ่นว่า อยู่ข้างล่างอย่างเดียวเนาะค่ะอยู่ข้างล่างอย่างเดียว โอ้ย
กิโลละ80 บาทจ้า
ขาย
ปลาหมึกสดมาใหม่ๆงามๆจ้ากิโลละ80 บาทจ้า
เพิ่นก็เลยสิว่า80 ขายหมู ค่ะและ อีกตัวหนึงเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ให้ล่างขึ้นรถเนาะค่ะขึ้นรถให้ขึ้นขั้นเดียวคือ139เนาะค่ะ นี่แม่ค่ะเพิ่นวงให้เนาะค่ะเพิ่นวงให้ ซึ่งถ้าเป็น139มันจะเป็นนี่เลยค่ะ139เนาะค่ะแล้วมันจะมาอยู่ตัวนี้เลย นะคะมาอยู่ตัวนี้แต่อันนี้ ลูกศิษย์ของแม่ครูแล้วก็ คนอยู่ในกลุ่มเป็นบางคนเนาะค่ะที่เพิ่นตีออกเนาะค่ะเพิ่นหรือว่าจะขึ้นตัวนี้บ่ถ้าเป็น139บ่เนาะค่ะเพิ่นถึก3ตัวเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บอกแม่ครูอยู่เด้เพิ่นบอกแม่ครูอยู่ในกลุ่มว่าแม่ครู เป็นเลขตัวเดียวกันเลยเด้ที่หนูได้อยู่ใน ใบไม้ ไม้ตัวนั้นจะเป็นไม้มงคลเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้
ไอ้คำฟ้าเสือผู้ใด
196เลยเด้อค่ะที่เพิ่นเอาลงกับกลุ่มเนาะค่ะก็มีหลายคนที่ได้กับเพิ่นอยู่เนาะค่ะนี่แหละค่ะ
อันนี้จัง อันนี้เด้อ ตัวใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ว่ามันมี
คือ
แค่
เลขของปู่ดำเนาะค่ะ กะเฮาต้องฟังปริศนาไปนำเนาะค่ะฟังปริศนาไปนำก็จะได้เนาะค่ะแต่ว่าส่วนตัวแม่ครูงวดที่แล้วแม่ครูบ่ได้ดอกค่ะ
อัน ถ้าตัวที่มันดำนี่ มันอยู่ในตู้เขาบ่ได้ใส่เทื่อ ไอ้คำพาจะเอาไปซักเอาไหมเบิดเลย
งวดนี้ค่ะงวดนี้เนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาเมืองว่าเด่นที่สุดคือศูนย์จะมาบอมันจะเป็นศูนย์หยังเนาะค่ะค่ะอันนี้คือเป็นตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ
คือสีฟ้ามันก็ต้องใส่ดอกเพราะมันอยู่ในตู้
ลาเฮาจังมาเมืองชุดอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะมาเมืองอีกชุดหนึ่งว่า
มันเป็น ตู้
เลขสองตัวท่านจะให้เด่นตัวไหนแล้วก็จะให้
เพื่อที่เรียนเนาะที่เดียวมัน
ตัวใดเข้ามาในสองชุดนี่เนาะค่ะ เลขสามตัวนี่เพิ่นกับบ่ทันได้วงเนาะค่ะบ่ทันได้วงตามตาที่แม่ครูได้สอบถามลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะ
แต่ว่าซักให้เพื่อเพราะว่ามันอยู่ในตู้ของตู้
ยังบ่ทันได้วงก็คือ875 0สวยที่สุด ปกติแล้วเนาะค่ะปกติแล้วถ้าปู่ได้เอาอะไรไว้ข้างบนแบบนี้เนาะค่ะมันจะเป็นตัวเด่นเด้อค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเด่นที่0และ1เนาะค่ะเด่นอยู่ที่0และ1เนาะค่ะ
กางเกงนี่เด้ กางเกงไอ้
มาเบิดเด้อค่ะ มาเบิดอยู่แต่ว่าเลขหนึ่งเนาะค่ะ เลขหนึ่งจะอยู่ข้างหน้า เลขศูนย์จะอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ ตอนนั้นเพิ่นบอกเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าเลขศูนย์ ผิดตำแหน่งคือไปอยู่ข้างหน้าคือกัน แต่ว่าเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าแน่นอนเนาะค่ะ ถ้าอยู่ข้างหน้าสามารถเป็นได้สองหลักนะคะ คือหลักร้อยหลักหลักสิบเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นบอกว่าอยู่ข้างหน้าเด้อจำไว้เด้อค่ะ อันนี้บ่ว่าเลขออกแล้วจังบ่เว้าเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ใดว่าแม่ครู นั่นแล้วเราค่อย มาบอกว่าถ้าอยู่ทางหน้านี่เป็นทั้งหลักร้อยหลักสิบนี่ คุณสามารถกลับขึ้นไปเมืองคลิปเก่าๆของแม่ครูได้เนาะค่ะเฮาจะอธิบายชัดเจนและอธิบายบอกหลายๆเทื่อเนาะค่ะว่าถ้าอยู่ในหลัก ทางหน้านี่มันจะเป็นได้หลักร้อยหลักสิบเนาะค่ะ จะเป็นอยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะค่ะ ค่ะเฮากับมาเมืองมางวดนี้ศูนย์สวยที่สุดจะสวยคือเพิ่นว่าบอเนาะค่ะศูนย์สวยที่สุดจะสวยคือเพิ่นว่าบอแต่ตอนนี้ก็คือเด่นที่สุด0 7 6 5เนาะค่ะ ตอนนี้ คือจับคู่ให้แล้วเลขศูนย์เนาะค่ะ จับคู่ให้แล้วก็คือ0กับ80 70 50เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าศูนย์อยู่ข้างหลังเนาะค่ะเฮาก็จะมาเมืองว่าเด่น6เนาะค่ะ เด่น6นี่จะ เด่น6นี่ จะจับใส่หลักใดที่เพิ่นจะให้ตัวนี้เนาะค่ะ หรือว่าเนาะค่ะ หรือว่าผู้ที่ สายมักเมื่อยเนาะค่ะ สายลูดสายวิ่งสามารถจัดได้เลยสองคู่นี้มาแน่นอนเนาะค่ะ ต้องมาละหนึ่งตัวเนาะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าว่าสวยที่สุดบ่มีผาดไหมค่ะบ่ผาดจักเทียเนาะค่ะ นอกจากแม่ครูจะทำผิดเนาะค่ะ รับรองผาดเบิดเลยตัวนั้นเนาะค่ะ อันนี้ เฮากะบ่ได้อวยกับของว่า จะถูกทุกงวดเนาะค่ะ แต่ว่า เลขของปู่ดำบ่แม่นเลขคำนวณแต่เป็นเลขปริศนาแล้วก็เป็นเลขทรงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาแม่ครูอธิบายและ บอกเนาะค่ะ ทุกคนต้องพยายามฟังแล้วก็ ฟังแล้วก็ให้ตีไปนำกันแม่ค่ะ ซึ่งในกลุ่มหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เคยอยู่กับปู่เขาจะรู้เนาะค่ะ เขาจะรู้เขาก็เลยค่อนข้างที่จะได้อยู่จังซี่เนาะค่ะก็บ่พลาดเนาะค่ะ ค่ะถ้าจังลูกศิษย์เนาะค่ะเราให้แม่ครูฟังเหมือนแม่ครูก็จะได้อยู่เนาะค่ะนั่งกับบ่เราประมาณนี้ค่ะ ค่ะนั่งก็แอบซื้อผู้เดียวจังเสียเนาะค่ะ เขาก็เลยถือแม่ครูก็เลยบ่ถือเนาะค่ะ อันนี้คือเลขของปู่ดำเนาะค่ะ